สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nat HappyMan Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับ กับเมนูไก่ทอดกรอบ สำหรับ เครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยไก่นะครับ ไก่สดตัวนี้เราได้นำไก่มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว และนำไก่มาแช่น้ำเกลือไว้ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง ลำดับต่อไปก็จะเป็นแป้งนะครับ แป้งทอดกรอบ นะครับ แล้วก็กระเทียม เมล็ดผักชี เสร็จแล้วก็เครื่องปรุงพื้นฐานทั่วไปนะครับพริกไทย น้ำเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมไก่นะครับ แป้งอเนกประสงค์นะครับ แป้งทอดกรอบ เราก็จะใส่ กระเทียมลงไปในแป้งเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบทานมากก็ใส่มากหน่อยแล้วก็ เม็ดผักชีลงไปด้วย ปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับ ใส่ลงไปในแป้งเลย เสร็จแล้วก็ปิดฝา เขย่า ให้แป้งเข้ากัน ลำดับต่อไปนะครับ เราจะนำไก่ที่แช่น้ำเกลือไว้ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง มาหมักกับแป้งนะครับ นำไก่ลงไปเลยนะครับ 1 ชิ้น ใส่เยอะๆเลยก็ได้ครับ 4 ชิ้น ปิดฝา แล้วเขย่า เพื่อความหนานุ่มของแป้งนะครับ เราจะนำไก่ไปจุ่มในน้ำที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้ว นำแป้งไปเขย่าอีก1รอบ ปิดฝาแล้วเขย่านะครับ ทำแบบนี้อีกประมาณ3รอบนะอีกประมาณ 2-3 รอบนะครับ แป้งจะได้เกาะติดแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับ จุ่มแล้วยกเลยนะครับ ปิดฝาแล้วเขย่า นี่คือไก่ที่เรานำไปหมักกับแป้งเรียบร้อยนะครับ พักทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีเตรียมทอดกรอบนะครับ ตั้งกระทะเตรียมน้ำมันให้พร้อมนะครับ เสร็จแล้วลงทอด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูไก่ทอดกรอบของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ